เจ้าสิไปทายใส่ไว้วนวนเวียนอยู่แถวนี่ แอบถ่ายเจ้าสิไปซ้ายไปซ้ายกับบ่ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งนี่มันสิบ่ขาดมั้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะไปไหนหลวงพ่อไปขาดพ่อไปแย่เลยนี่คุณนางมาเลยบ่ขาด โอ้ยลมแห้งหลายเด้อ อยู่กลางทุ่งนาก็อย่างนี้แหละโอ้ยลม ลมแรงมากเลย แต่ว่าอากาศ อากาศอุ่นได้เหมือนนี่ไม่หนาวมากนะวันเนี้ย จะติดลบสิบสองเมื่อวานนี่ ถนนเป็นน้ำแข็ง อันนี้ก็ อ่า นักดนตรีคือคอนวอยบ่แน่ใจเพิ่นก็อยู่ในคณะทีมเดียวกันล่ะ ใครตัวมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดเนาะ มันก็ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่จ้าสิไปไสเด้ ไม่รู้จะไปไหนแม้ ว่าจะไปไหนดีเนาะ ไม่รู้จะไปไหนดี สิไปตลาด ก็ไม่มีคนพาไป ไปหายางเลาะก็ได้ เลาะเลาะเลาะ คำเลาะ โอ้ยมันหยังเปิด มาจอบจ้ะเจ้าสิไปไสสิไปตลาดเขาเจ้าก็หนีปลาแล้ว โอ้ยสอนพอได้กินตำบักหุ่งได้เด้
ได้เท่าไหร่
จ้า
ได้ล่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
กินข้าวเที่ยง
โอ้ยอยากกินตำบักหุ่งแห้ง
เอาเขามานั่งเลยไหนอ่ะ
มาดมเอา
มามื้อเช้าก็ตำหมักทั่วข่อยบ่ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาแหม ใส่รสดีหยอดจักหน่อย
ไม่ อดกินปลาแดกกันกันนี่ยุ่นแล้ว
เนี่ยมันคันมันยังเป็นติ่งออก
เคยกินเนาะ
สวัสดีค่ะแม่นกพี่ยัง
มานั่นนี่ หวัดดีค่ะคนสวย
แพ้พาอย่าเฝ้ากินเถาะแพ้พาแพ้
ลูกผู้ใดแน่นี่
ลูกไปเนี่ย ลูกแม่เจ้าจ้า
ลูกแม่เยา ลูก
โอ้ลูกแม่ยุ่ยบ้าน
ลูกแม่ยุ้ย
โอ้ยจะเป็นหลายแม่เนาะเจ้า
อืม ลูกนี่ลุยซะแนว
ตายจะสิไปใส่
ล่ม ล่มมองออก
มามาไล่สดขายกาแฟ
ฮะ
มาไล่สดขายกาแฟ
โอ้ยบ่ย่านนั่นพยาบาลว่าโอ้ยแต่นี่ก็ขายน้ำประทานแพ็คประทันอยู่ เมื่อคืนหากาแฟหาโกโก้อยู่ซั่น
ได้แล้ววันนี้
แอดมินมันเหนียวเป่า
มันเปิดบ่ได้เด้เมื่อคืนนี่
ฮะ
เมื่อคืนนี่เปิดบ่ได้เด้มีคนเสียของ
เนี่ยไอ้
กุญแจนี่มึงเจ้ามันบ่เมื่อคืนนี่อืม
แม่นค่ะ
คนคือบ่โทรไปหา
มันดึกแล้วไง มีคนเสียของ มันดึกดึกคักแล้วเมื่อคืนนี่มันตีหนึ่ง
กระเป๋าเก้ากับสีน้ำตาลด้วยกันเด้อเด้อ
บอกข่อยว่ามันทนเด้ อีหลีเนี่ยมันทนนั่นนี่
แม่นอ่ะ
สีกันนี่
หลายปีแล้ว
เฮาว่างแต่เฮาก็บ่ต้องมาย่านนี่หยังแม่
ว่างลงไปเลยเลย
เออตูดจังไดว่ามันกระเป๋าแพงตูดเตอะ
กระเป๋าแพงนะ
ปัญหานี่มีเงินในกระเป๋าไหม
เอามันใส่ง่ายเด้เอาหยังใส่ก็ง่ายดีอยู่
เออ อีหลี
แน่เพราะว่าของข่อยผู้ให้ข่อยก็ ยังมีผู้ไทยยังคือข่อยได้ล่ะ
เอาข่อยมากเด้ข่อยอันนี้
มันบ่สีสุสาน
ร้อยเจ็ดสิบบาทที่ตลาดเอ่อขอนแก่น ร้อยเจ็ดสิบบาทนี่
เขาก็มาตกแต่งเอาบานเนาะ
ไปต่อราคาเขาเขาเรียกบางหนาเธอเด็กเอาเอาเอาจ้า
ตกแต่งเอาใส่
มันทนแล้วกระเป๋าแบบนี้ก็ชอบใครชอบมันเนาะสะดวกแบบไหนก็สะพายแบบนั้นค่ะคอยสะดวกแบบนี้จ้ะ โอ้ยต่ำหงอันซ้อนต่ำหงเล่ก่อนน้ำลายแตก
กินเบิดแล้วข่อยเล่มได้นี่
ผมอยู่เด็ดอยู่
พวกนั้นอิ่มแล้ว
ดอกคุเมน
จ้ะ
ดอกคุเมนล่าง
หนูกินเป็นบ่
บอกหอยก็มี
หนูกินบ่บ่เผ็ดบ่
ว้ายกินบอกหอยตอนหนึงอัน
เออ
เฮ็ดลูกไว้ไว้น่ะ
เออ
อันนี้ออฟฟิศจะออฟฟิศอ่านาริตะแบน
ไปเบิ่งในเด้อครับ
มะพร้าวโอ้ยมะพร้าวกินเป็นยังไงวันนี้แม่มันตำหงน้ำลายแตกมื้อเช้าตำมักทั่วนะอีแม่ใส่แตะน้ำปลากับรสดียัดหน่อยนึง อันนั้นก็ว่าแซ่บว่าซั่น
ซื้อบักแตงมาคืออยากคืออยาก
กินว่าซั่นเขาเขาสองสามจาน
คืออยากทอดอันปลาทูก็ตำบักแตง
อันนี้แม่น
เออบักตำ
ทอดปลาทูแล้วกันนี่แม่
ไปหรอก ไปยัง
เนาะ น้ำลายแตก
น้องกลับมาจากโรงเรียน
แกงไตปลาสิแกงไตปลาสิมักมักเลย
แกงไตปลา
แม่น
ท้องไตจ้ะกินก็ข้าวปุ้นกับแซ่บแกง
อ่ารับเด้อครับรางวัลไปแล้ว
เขาเจ้าระบุแล้วว่าเขาเจ้าบ่ให้ใส่ชื่อ ตระกูลตระกูลสองฝ่ายเขาบ่ให้มีสิทธิ์รวม <laughs> เขาบอกแล้วเด้ <laughs> แม่นเจ้าซื้อเขาก็ผ่านนะว่าวรยศ
เดี๋ยวมันจะหลงได้ดิ
เออวารุณแล้วก็ทศอันอิหยังก็ทศษาผ่านแม่นจกได้ก็บ่ให้
รักษา
<laughs> เดี๋ยวเขาเจ้าสิด่ามาว่าใส่ชื่อให้กันนะ
แอดมินก็บ่เอา
แอดมินก็บ่ได้
เนาะแอดมินเป็นผู้ส่งเนาะ
เออไม่ได้เขาสิว่านี่การลำเอียงเด้มันบ่
บอลำเอียงเด้
เอาหนูเลิกโรงเรียนแล้วบ่ลูก
วันนี้แข่งกีฬาสี
ระวังมันจิ้มตาไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ผะเดี๋ยวแม่ผลักดันให้
วันนี้แข่งกีฬาสีโรงเรียนแม่ไปส่ง
เอ้ยเพิ่นอันได้โทรศัพท์ใหม่เนาะคนละรูดไล่เนาะ
มันประสันเด้สังเกตมันประสัน
ดีวะ
โอ้ยแต่อันอันสั้นๆเขาก็ไล่อยุบดมือ สองสามเพจมันน้องเคย
กันเนี่ยดีเนี่ยไอโฟนมันดี
เอายังเฟซเก่าอยู่ หรือเป็นเฟซใหม่
เพจเก่าแต่เพจน่ะสามมีสามเพจตอนนี้ไปรอดบ่รอดจักอัน
จะได้เพจยังสั่น
มีปัญหาแล้ว
เอาเลยเพจเก่า
ส่วนโตบ่
สั่งอะไรได้
เพจเก่ามันมันสั่งรายได้แต่มันมันบ่อนุมัติ
เอาให้ยังไงบัด
เพราะไม่ยุโรปมันไม่ได้รองรับ ตอนนี้เพจใหม่ได้นี่
เอาทีมสบบัด
บ่ทีมก็ยังเก็บไว้อยู่ เก็บไว้เพื่อมันอนุมัติก็เฮาก็ได้นะมีเฮ็ดใหม่
ว่ามันได้
เขาไปได้อยู่เป็น
เข้าไปได้เข้าไปได้แล้วก็มีมีรายได้แต่มันไม่อนุมัติ ผ่านมาทุกอย่างแล้วไม่อนุมัติ เพราะคุณไม่ได้เฮ็ดเพราะว่าสตาร์ทอยู่ Ffinland มันนี่มันไม่รองรับมันขึ้นตลอดว่าบ่รองรับการมีรายได้ ป้าคนสี่หมื่นกว่าแล้วกว่า
ซื้อมายังสนี่คือบ่เกิด
อันนี้ย่านกน้องนาริตา
คุณย่าฮะ
ย่านกน้องนาริตา เพิ่นก็ย่างอ้อมเรือนอ้อมซานเพิ่นสิไปตลาดคือบ่มีหมู่พาไปไปย่างเล่นซื่อนี่ล่ะ
ตลาดไหน
ตลาดเรื่องลงท่าพุ่นล่ะ อยากไปเล่นซื่อนี่ล่ะ
ว่าในหยังมีตลาด
โอ้เนี่ย
จักแล้วเนาะ เสียงอ่องนะ
แปดแสน
แปดแสน
ฮะคนเบิ่งแปดแสนแล้วบ่
เพจบ่นี่
แปดแสนกว่าโอ้ยเพจนี่นะตั้งเพจเก่าน่ะจังคนเบิ่งหลาย
อืมสองพันกว่า สองพันกว่า
อันนี้เปิดได้อาทิตย์หนึงแล้ว
ฮะ มันก็เฮ็ดได้อาทิตย์หนึง
แม่น
โอ้อาทิตย์หนึงแปดแสน
พุ่นแปดแสน
มันสา
เพจเก่าสี่หมื่นสี่หมื่นห้าสี่หมื่นหกแล้วเด้ ชั่วเสียวคนใดเนาะ
อันนี้ต้องไทยบ่บัด
อันนี้เฮ็ดอยู่ไทยนี่
เฮ็ดไหม
เฮ็ดใหม่นับหนึ่งใหม่
อันนั้นเพจอันนั้นยุยุโรป
โอ้ยนับหนึ่งในกับท่าเดียวดอกคนดัง
มันบ่อนุมัติ ไล่ดูดู
งั้นเดี๋ยวก็จะถิ่มไปเลยเด้
มื้อนี้ว่าแม่นมันสิสอบอยู่บ่
ซ้อมเขาก็ไม่ได้เนาะ
แบบแบบ
แวบได้อยู่ ก็เข้าใจเขาได้เพราะว่า มันมันมันคือจังแบบว่า เขาทำเหนื่อยๆแล้วเราไปถ่ายใช่ไหมมันว่าแมนเขาก็ถูกแล้วที่ที่ห้ามน่ะโอ๊ยกูสิลง YouTube บ่ได้เศร้าเด้อ
ไปล่ะ
เพ่งหานี่
นั่งรถประตูเขา
นี่ประตูเขาบ่
นี่เขามาแน่นว่าจับกันนั่งประตู
บ่